กายก็ยังมาได้กายห้องผู้หโยงนามว่าเบีนย่างเดินเดือบกราบสบายดีพ่อแม่พี่น้องส้มริบสัวและ่อแม่งปูกรุบกรุบหนีเฮ้ยแล้วเป็นบริบาดีสินเจ้าเติร์กกะมอยเงยอ่ะสบายดีพี่น้องป่องไฟสู่คู่สู่คนคือเก้าพี่น้องมื้อนี้มาพบอมาพ่อกับส่องดอมแลยเชลล์สินเดินสินเคยพี่น้องอย่า มื้อนีมายาคำคำพี่น้องมากินข้าวแรงเด้อพี่น้องเด้อกับเมนูงา่นโบนไสหมูพี่น้องก็หมูพวบใหญ่ต้มไสหมูหนึ่งกิโลพี่น้องอ่ำหอยน้ำเจียร์พี่น้องก็เด้อเจียร์สีแดงบั้นนำเข้ามาพี่น้องสวดิ์โคลเมญ่าตัดทะเลอ๋หอยพี่น้องทะเลปลาหอยหอยจุก ใส่อะไนี้ยจุ๊หอยกันเกาะพี่น้องมือนันปีงมือนีบลวกบข้าวเหนียวพี่น้องข้าวเหนียวดำอีกใครอันนี้มันอัดไปอยู่เลยเกาะพี่น้องลิ้นแต่กับหอยจนลืมข้าวเหนียวเว้ยเมาจะจุ๊บเลยมาพี่น้องลงมือเลยจุ๊บๆเรียรีพี่น้องลองคำแรกแฮงมันกินหอยตั้งจุบตั้งเรียบะป๊อปเนี่ยอ่ะว้าวแทมแทมเทมมาถูก เจียวนิ่งๆทางเมียมาพอมาจากห้องยางคาบกากินน้ำความเจ็บหาว่าเลยพี่น้องเอ้ยคำย่ายๆไปเลยนี่พี่น้องจุดหอยดำคำย่ายๆไปจวดจัดไปเลย มาเด้อพี่น right ้องเด้ออยู่ไก่เลยอยู่ไก่แซ่บด้วยตัวใดก็แซ่บมาจุดจวดเหมือนกันกินกับผักนั่งเลือนผักกัดไม่เป็นหนึงเี่วมีแต่ผักกาดกับผักนั่งเลือนว่าเจียวกับจวดจัดขนาด เหมือนบงเกินต่อไปมาเนาะพี่น้องเนาะกินข้าวเนาะตอนหัวข้าข้าวแรงข้าวข้ามข้าวแรงบรรยากาศพี่น้องบรรยากาศเนี้ยหมดจะขึ้นยังไงนิดนึงนะถึงมาแรงเลือกแต่บินจากดินนะข้าวกินข้าวแรงอ่ พราะว่าข้าวบนห้องามงอา,งองกากินข้าวคัมเศร้าชวยแรงห้องเป็นคำว่าวซื้อนาะพี่น้องเนาะแต่ว่าอยากกินอะไรกับแบบหัวค่ำหัวแรงอยังนะพี่น้องดูพวกกินข้าวเหนียวไอ้ตอนปี๊งกระแทกพี่น้องมื่อนั้นปี๊งแล้วมื่อนี้พอไปลวกซะ น่าจะเป็นจุม่มล่ะยานะ <c oughs> านอ,อนี่อย่างใช่อ่อนยางก็คือปิ้ง <c oughs> ตากแดดตากแห้งไว้เนาะว้าวทำเญยๆลงตัุเรกเสียพี่นอง เกี้ยวได้ใจมั้จุกได้สังเหงื่อดูงดบเถึงกินหอยบเปลือเข้าวใี่ไอะกินเล้าพูดเปลืองตุ้มมิเปลืองเงินงั้นอีกแก้วอ่ะ นี่แหละจำปาจำคำนั่นแหละจะเผาที่มีเผาป้ากระเด้อพี่น้องเผาเบื้องกันเด้อเพราะว่าเฮ็ดนจำใดก็มีแต่มาเรากินเลยน้องบูรเฮ็ดวิธีเฮ็ดวิธียังให้กันเบื้องเลยเน้องมีแต่มาเราก็นั่งกินเลยพี่น้องพอเ,เ,เ,เพราะว,ว่าบูมีเวลาพี่น้องเฮียน เมนูก็ให้เมนูง่ายๆไปหน่อยมาเมนูเลยอือหือเซ็บๆมันมันไปหน่อยกรุบๆก็มันเค็มๆอยู่ในอยู่หน่อยก็เต็มน้ำจิ้มกับพิลึกๆไปหน่อยจุดจากทีอะใส่น้ำหอยจะมีไปน้ำหอยกับนัวดีพี่น้อย ไฮโดรเมนหอยใหญ่เนาะหอยน้อยเนาะถักแก้่ก็บ่มีลายมาเลยมีแต่พักกาดเนาะหอยใหญ่ยากเด็กดูเรากลางปีเนาะอือหือวันนี้มีซีซั่นไปเนองมีเสียงดูดอ่าหอยไปพร้อมช็อตๆนี่ทรมานเกิน ัวน้อยเพื่อนเราเก็บอระตำน้อ,นาานองน้องไปน้องไปมันขาดสารอาหารเนี่ยอืมอืมอันใหญ่ๆเบ้อสุดจัดว่ะ Ệt ệt. c em à e n ọ เลยเนาะ Sốt sốt เลยเนาะ i ế p theo. u แห้ยงเหงาเนอะน้ำออมมันเข้มข้นดีมีนูไดกระเซบอะไรใครย้อยอะ้รพี่น้อย ก็ทางข้างพี่นาะบ่เงีัยลองอือหือ

ừ chuột chặt cho chắc nặng chất không มาน่อยก็มีตะเกียจิบพร้อมแต่ใจเฮาเนะตอนแรกมันดลนอนในห้องค้อแฮะหอมบวกลูกเดียรแคบ,บมันเฮ่าแฮนะเ้าในใครใครเดมันเห่าตอนตื้นนี่วทัว้งขับบนนวานเนี่ยถา เจียงน้อยเข้าแรงใช่้องโอ้โหงบ ดดดตืนทาเปลือกปลกหอยหน่อยฝรั uk> uk> ่งกินมันก็จะไปโง่ใ่เนะลำบากมันอยากกินม oh my g อ d มกอันหน่อยทองตัวเบามัน็ลยเบาไา ไม่ได้ืมไมเอาแดงอาดูอือมันจะเป็นไขมันสเตอร์สเตอร์รถ มันเป็นมันมันอนี่เก่งบหรอไม่เก็งกินไอยเข้ายั่นกินนั่งเข้าเมิดเสียบอ่ะเสื้อรองลงหยุดเหรอ จ,จำแนงเอ,อวาไว้เลยเืะโอ้ยต่ำจอบนะว้าวมันก็มันก็เป็นมันมันตืได้เยอะไปห้พ่อนีบองรันกันเนาะ จะขึ้นยาก <laughs> มืดเลยเหรอเอาพี่น้องถ้าว่ามื้อนี้ฝากพี่ฝากนอ้องถ้ามีคือเก่าพี่น้องในเมนูปีกเออปีอกลวกใสออนมูน้ำจิ้มเฮ็ดแบบใด่ใจพี่น้องเกีงกระดังขอบใจพี่น้องที่เชอบหับสมแต่ต้นจะจบพี่น้องฝากไลค์ฝากแชร์ฝากติดตานพี่น้อง คือก็เลยส่องดาวแหละชแนลกันนาทางเฟซบุ๊กแฟนเพจหรือยูทูบอันเดียวกันเลยดาวเดกชแนลคือว่าท่านี้ก็บผมยังไงพี่นออนๆผู้ชมฟังทุกท่านจงสุขภาพข็งแขนปลาธนาสิ่งใดคอยได้ที่นั่นราบุนี่เข้ามาสบายดีพี่น้อง